โอเคครับ ก็เดี๋ยวเราลองในฟังก์ชันเกี่ยวกับการ detect ว่ามีของหรือไม่นะครับ ด้วยกระบวนการทาง image processing นะครับ ก็อันนี้เป็นลังที่เรา ตั้งกล้องแล้วก็ test ไว้เอาสัก 6 อันก่อนนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นซอฟต์แวร์ของเรา นะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราให้น้องหยิบเข้าหยิบออกดูครับ อ่ะ ลองหยิบออกดูปุ๊บ โอเค ก็จะพบว่ามันขึ้นว่า without ในอันที่มันว่าง แล้วก็ดูตำแหน่งเขานะครับ ก็จะมี 5 อันแบบนี้ อ่ะ เอาหยิบออกอีกครับ เอาหยิบออกอีก เรื่อยๆเลย อันนี้เหลือ 4 อันเนาะ เหลือ 3 อัน อีกครับ เอาอีกครับ 2 อัน เอาอีกครับ เอาจนหมดเลย ค่อยๆเอา โอเค เหลืออันสุดท้ายเอาออกครับ โอเค แล้วเริ่มใส่ใหม่เข้ามาทีละอันเลยครับ เอาให้เต็ม ปึ๊บ ปึ๊บ นะครับ อีกครับ ต่อเลยครับ เอาให้เต็มเลยฮะ โอเค โอเคครับ โอ้ ดีครับ ดีครับ ต่อครับ โอเค เรียบร้อยครับ ครับ